ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
อ่ะ วันนี้มางานเปรี้ยวปากเป็นไงบ้าง
อิ่มครับ อิ่มอกอิ่มใจแล้วก็อิ่มท้องด้วยฮะ
อืมพี่เป็นไงบ้างคะ
มีความสุขค่ะ เป็น เป็นงานที่เป็นของชอบอยู่แล้ว เพราะว่ามีอาหารให้เลือกหลากหลาย แล้วก็ได้รู้จักร้านใหม่ๆ
อืม
ที่เราแบบไม่เคยเห็น ไม่เคยทานมาก่อน
ครับผม
ได้เดินทัวร์ทั่วหมดแล้วใช่ไหม
ทั่วหมดแล้วครับผมร้านของเราเนี่ยจะมีประมาณ แปดสิบ ร้านครับผมจากทั่วประเทศเลย
อืม
ค่ะ
อ่ะใส่เลือกหน่อยสิให้เลือกหนึ่งเมนูให้กันละกันเลือกอะไรดี
เลือกหนึ่งเมนูให้กันละกันเหรอฮะ
หนึ่งเมนู
หนูเลือกอ่ะ
เท่าที่ผม
พี่ก้าวก่อน
เอาพีพีก่อนก็ได้
หนูเลือกน้ำพริกกุยแสบปากให้พี่ก้าว
เพราะ
เพราะว่าพี่ก้าวชอบกินน้ำพริกไงน้ำพริกอ่อง
ครับผม
น้ำพริกอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่า
ใช่
อันนี้คือเป็นน้ำพริกปลาย่าง ก็จะได้ลองน้ำพริกรูปแบบใหม่
อืม
อะไรที่แบบว่า <laughs> ไม่เคยทาน
ได้ครับ
มีน้ำพริกเห็ดด้วยอ่า
อ่า
จะได้ลองทานค่ะ
ใช่ครับชอบกินน้ำพริกครับผม แล้วก็งั้นผมก็จะมอบนี่เลย ชื่นใจบายจอยครับผม
อ่
เอ
อ่า
า
อ
เพราะน้องเป็นคนแบบชอบพูดไงฮะเผื่อแบบ
อ๋อ
คอแห้งก็จิบน้ำ
<laughs>
เออ
ค่ะ
อ่างั้นให้
คนกันเองทั้งนั้น
เอางั้นให้
โอเคครับ
งั้นให้น้องคู่ฝากหน่อยงานงานวันนี้ให้แฟนๆแบบว่าเดี๋ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ได้มาแวะเที่ยวกัน
ครับผมก็ นิดนึงนะคนละนิดคนละหน่อยแล้วกัน
เออ
ก็ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เราก็จะแบบนอกจากของกินแล้วเนี่ยเราก็จะมีแบบมินิคอนเสิร์ตด้วยใครที่แบบว่าอยากมา enjoy กับการกิน แล้วก็มาดูศิลปินที่เราชอบมีมินิคอนเสิร์ตด้วยอะไรเงี้ยก็ขอฝากงานด้วยครับเปรี้ยวปากเฟสนะครับผมก็
อ่า
รีบๆมากันนะครับ เพราะว่างานเนี่ยของเราจัดแค่ไม่กี่วันเอง
อืมที่ไหนนะพี่บอกหน่อย
ที่ไหนนะครับ
ที่เดอะมอลล์บางกะปิค่ะ
อ่าโอเคเอามา
ฮะ
ค่ะ
ถึงได้ใกล้แล้วค่ะพรชีวัน
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วย ก็จะได้เจอกันบ่อยขึ้นเนาะ
อืมความตื่นเต้นมันแบบมากไหมมันใกล้ถึงคิวเราแล้วทั้งคู่แล้ว
มากเหมือนกันนะฮะ
อืม
มากเหมือนกัน
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น เพราะว่าอีกแค่ไม่กี่วันแล้ว แล้วละครเรื่องนี้เราถ่ายทำมาเป็นเวลาแบบหลายปีมากแล้ว แล้วก็
ครับผม
วันนี้จะได้เห็นผลงานที่ถูกร้อยเรียงเป็นเรื่องราวแล้ว เพราะปกติถ่ายเป็นฉากฉากก็เลยจะไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้เราจะได้เห็นในฉบับเต็มแล้วก็ตื่นเต้นมาก
ใช่ครับผมก็อย่างที่น้องบอกครับว่าเราถ่ายกันมาค่อนข้างแบบใช้เวลามานานหลายปีแล้ว แล้วพอวันนี้ใกล้จะ on air แล้วเนี่ย ก็เราก็จะได้เห็นเรื่องราวที่แบบว่าเราถ่ายกันมาเนี่ยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงบ้าง เราก็จะมาลุ้นไปพร้อมกับแฟนๆครับผม
อืม
แต่อย่างที่บอกฮะว่า เรามั่นใจมากว่าภาพของพี่คิงแล้วด้วยตัวบทอะไรเนี่ยมันจะออกมาแบบว่าน่ารักกลมกล่อมแน่นอนครับ
อืมแต่ว่าแบบทางช่องก็ตัดตัวอย่างปล่อยมาเรื่อยๆแฟนๆก็คือแบบตื่นเต้นทุกตัวอย่างเลยนะ
ใช่ครับ พวกเราก็ตื่นเต้นครับ
ใช่ค่ะ
ยิ่งใกล้ถึงวันเนี่ยบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆจากตอนแรกที่ว่า มันมันใกล้เข้ามาเป็นหลักเดือนอะไรเงี้ยมันก็ตื่นเต้นแล้วนะพอแบบว่าเข้ามาใกล้เป็นหลักสัปดาห์แล้วเนี่ยยิ่งตื่นเต้นไป
อืม
หนักกว่าอีกครับ
อ่ะอย่างพรชีวันก็เราจะไม่ค่อยเห็นแต่อย่างคุณสรุตอย่างเงี้ยก็แบบ อย่างเรื่องที่สี่เนี่ยมันก็เริ่มมีแบบ คุณเข้ามาเกี่ยวพันเรื่อยๆเพื่อจะโยงไปในเรื่องที่ห้า
อ่างั้นก็ต้องให้
เป็นยังไง เป็นยังไงแฟนๆ feedback พอเห็นการแสดงของเราเป็นยังไงบ้าง
พอเห็น feedback บ้างครับก็ตอนนี้ก็เหมือนจะมีฉายาขึ้นมาแบบว่าค่อยๆมีฉายาขึ้นมาอะไรเงี้ย คุณสลิดเอ้ยคุณสลิด ลิ้นเปี้ยลิ้นเปี้ยคุณสลุตติดแกรมอะไรแบบเนี้ยใช่คุณสลุต
เออ
พันลีบ้างหมื่นลีบ้างอะไรเงี้ยก็
เออ
รู้สึกดีใจครับรู้สึกดีใจมากๆก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมนะกับคุณสลุต
เอออันไหนอันไหนว้าวสุดที่แบบพออ่านแล้ว
ว้าวสุดเหรอ ก็ก็คงเป็นคำชมแหละครับคำชมต่างๆก็บอกไม่ได้หรอกฮะว่าอันไหนว้าวสุดเพราะว่า
เออ ฉายาลาชอบอันไหน
ก็ติดแกรมนี่แหละฮะ
เอออยากเป็นแบบแบบอยากให้เป็นชีวิตจริงแบบว่าพี่ก้าวติดแกรมบ้างไหมคะ
อ๋อชีวิตจริงก็ติดฮะ
ติดแกรม
ติด ติดไหม ติดติดไหมพี่ว่า
<laughs> ก็ติดติดเป็นบางช่วงเขาเรียกว่าอะไรอะติดเป็นบางช่วง
เออ ติดเป็นบางช่วงครับ
อ๋
ค่ะ
ฮะ
อ
เออ
ช่วงไหนที่ติด
เวลาอยู่เฉยๆฮะ
อืมเป็นไงล่ะไง
เพราะว่าหน้าเท่หน้าเท่
เออยังไงเนี่ยขอดูหน่อยดิคะอยากดูหน่อยดิ <laughs> ขอดูนิดนึง
แซวเล่นครับก็
อ่ะแบบถ้าเป็นแบบคุณสรุปติดแกรมต้องมาทรงไหน
ก็คนชอบแซวผมประมาณว่าเวลาผมอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยผมจะแบบว่าเหมือน เหมือนยิงเหมือนอะไรเงี้ยแต่แต่จริงๆไม่ไม่ไม่
ไหนไหนโชว์หน่อยนิดนึงห้าสี่สามมีเก้าสักนิด
เออ
เออ
เนี่ยเราก็แซวกัน
เป็นไงคะขอความเห็นคนผู้ชมที่ใกล้ที่สุดตรงนี้
ติดแกรมของจริงค่ะ
เออ
จะไม่ช่วยพี่หน่อย
<laughs> ก็เขาติดแกรมจริงๆเขาก็เขาก็ลุคเท่ๆแบบนี้แหละถ้าถ้าเขาอยู่เฉยๆค่ะ
อืม แล้วเรื่องจริง
เรื่องจริงก็พูดเก่งอยู่นะเขาเขาก็เป็นคนพูดเก่งค่ะ
เออ
บอกแล้วว่าถ้าได้คุยด้วยก็คุยสนุก
เออ
ครับ
บอกใครบอก
บอกใคร
พยักหน้ากันหมดนี่คือ
เชื่อเชื่ออันนี้เชื่อ
ครับผมขอบคุณครับ
คิดว่าระหว่างเรากับน้องใครพูดเก่งกว่ากัน
ก็แล้วแต่จังหวะครับจริงๆก็แล้วแต่จังหวะบางทีก็ชวนกันคุยแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
จังหวะแบบไหน สามช่าฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่คิดเลยว่าจะได้ยินอะไรจากพวกพี่แบบนี้
จังหวะ
ครับผมก็
เราก็เติบโตจากตรงนี้
ใช่ก็เป็นจังหวะแบบว่า บางทีเราก็อยากชวนเขาคุยบางทีเราก็
เออ
มีเรื่องอะไรมาแชร์กันมาเล่าให้กันฟังอะไรอย่างเงี้ยก็อยากมาอวดกันบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออชอบอยากอวดอะไร
ใช่ อวดอะไรบ้างพี่พี
พี่พี่พี่ก้าวอวดอะไร
ถามน้องถามน้อง
อวดอะไรหรอ ก็พูดไปเรื่อยอะค่ะ แบบมีอะไรก็ก็พูด
ครับ
อะไรที่เราจับสาระได้บ้าง
ไม่ค่อยมี
ไม่เคยมีฮะ
<laughs> ไม่ค่อยมีค่ะ
อ๋อ
สัพเพเหระค่ะ
เออ
ครับ
แล้วเราเขาอวดอะน้องน้องอวดอะไรเราเพราะเราคิดว่าอวดกันไปอวดกันมา
โอ้เยอะมากฮะเขาก็จะอวดว่าเนี่ยเขาไปทำงานนู่นนี่มา นู่นนี่นั่นมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ได้ไปนู่นไปนี่
อืม แล้วแล้วเราทำยังไง
ก็ ครับผม <laughs> โอเคครับ
เฮ้ยจริงเหรอพี่ก้าวตอบอย่างนี้จริงเหรอ
ไม่เขาก็เขาก็ฟังเขาก็บางทีหนูพูดไปเขาก็เขาก็
ก็ฟัง
<laughs> มึนๆบ้างบางทีอะไรอย่างเงี้ย
เราออกเขาติดแกรมใส่เราเขา cover แบบไหนเรา
เขาติดแกรมใส่
cover แบบเขาซีน้องพีแบบ cover พี่ก้าว รู้สึกว่าอุ้ยวันนี้หนูไปวันนี้หนูไปงานเปรี้ยวปากมาด้วยอ่ะ
สมมติ
cover เป็นพีพีหน่อยนะ cover เป็นพีพีว่าแบบวันนี้ไปงานเปรี้ยวปากมาแล้วพี่ก้าว
เป็นบีพีเลย
เอาเร็วเร็วอยากอยากเห็นอยากเห็น
เอเนจีไม่ถึงอะดิ
อยากรู้ว่าพี่ก้าวเห็นหนูยังไง
คือพี่ก้าวเก่ง
พี่เห็นหนูเป็นคนยังไงเหรอ
ไม่ต้องโชว์ให้ดูไงโชว์ให้เขาดู
เออใช่โอ้พี่พี่เก่งมากเลยลูก
ได้
<laughs>
หน่อยนะพี่พี่เป็นยังไงนะพี่ก้าว
ครับผม
เป็นยังไงเวลาเขามาอวดอ่ะเขาอวดเขาทำยังไงเอาจะไปรู้ได้ยังไง
อยากไปไหม
โอ้
เข้าไปก่อน
กลับมาก่อน
กลับมาก่อน
กลับมาคืนกลับมาคืน
ให้ให้น้องเขาเป็นน้องดีกว่า
ไม่ก็ถามว่าเขาอวดยังไงอวดให้ดูหน่อยอยาก
ก็อวดก็แบบว่าพี่ก้าววันนี้เมื่อวานหนูไปถ่ายนู่นนี่นั่นมาต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋
ใช
แล้วเขาแล้วเราเราพี่
่
อ
พี่ก้าวทำอะไร
อ๋อ อ๋อเหรอเออเป็นไงอ่ะเออดีนะเออพี่ไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหมน้องยังทำเหมือนเลยเห็นปะ
เปลี่ยน
โอ้
เออ
ครับ
เออ เออ
<laughs> ติดแกรมอยู่ติดแกรมอยู่
ติดแกรมอยู่อ่ะแล้วบทมา อี พี หนึ่งเราจะเจอแบบเวอร์ชันติดแกรมเบอร์ไหน
เบอร์ไหนเหรอฮะก็ ก็ค่อนข้างค่อนข้างนิดนึงฮะนิดนึง
เออ
ไปดูพร้อมกันดีกว่าครับ
อ่าแล้วพอชีวันล่ะคะจะมาโปรยความน่ารักให้ทุกคนได้ดูยังไงบ้าง
เราก็จะมาขายมุกตลกบ้างมุกในยุคสมัยนั้นค่ะก็
อืม
เออ
ไม่รู้จะแป๊กหรือเปล่าก็ฝากฝากทุกคนเอ็นดูตัวชีวันด้วยค่ะ
ครับ
แต่ขนาดชีวันยังไม่ on นี่คือชีวันมีมีมเยอะมากเลยนะ
<laughs> ก็ต้องค่ะ
คิดว่า คิดว่าเราจะ อี พี หนึ่งเราจะมากับมีมอะไรพอจะจำได้ไหม
โห
อ่ะหรือว่ามุกมุกมุกอะไรที่น้องแบบว่าน้องประทับใจรู้น้องรู้สึกว่าอุ้ย
เยอะมากเลยสวัสดี
เราเกิดไม่ทันเลยจริงๆของแท้
ฮานาก้า
อืม
ฮานาก้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นมุกที่หนูแบบต้องไป
ใช่
search ในเน็ตดูว่ามันคือมุกอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่จริงๆถามพี่ก้าวก็ได้นะพี่ก้าวรู้เลย
พี่ก้าวรู้เหรอฮานาก้า
ไม่ทันครับ แต่ก็มีพี่จิ๊บจิ๊บไงเป็นคนช่วยสอนให้
อ๋อ
เออ
เพราะว่ามีโอกาสได้ ได้เล่นได้เล่นกับแบบพี่ตลกรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยสอนให้ว่าฮานาก้าเป็นยังไง
แล้วพี่ก้าวชอบมุกไหน
สวัสดีครับคุณสลู
<laughs>
ในลองดูดิ
ให้หนูทำตรงนี้เลยเหรอ
ให้แฟนๆรอดูดีกว่าเนอะ
รอดูในละครดีกว่า
แม่ที่น้องช่วยไม่เห็นช่วยผมเลย
อ่า เธอพี่ก้าวเราเป็นพระเอกเราจะดุพี่นักข่าวไม่ได้นะ
อ๋อ
จริงชุดหนูแบบอาจจะไม่เหมาะสำหรับตอนนี้ไง
อ๋อ ดุเลยเหรอ
ไม่ได้เราต้องติดแกรมพูดแบบติดแกรมสิถ้าอยากให้เราไม่แกล้งอ่ะ
ไม่เห็นช่วยผม
โอ้น่าสงสารนะ
ที่สุดค่ะ
ครับ
อ่าสุดท้ายละอะค่ะให้ฝากก่อนพรชีวัน
ครับก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับยังไงก็อยากเป็นฝากแฟนๆละครช่องทุกคนนะครับก็เอาใจช่วยพวกเราสองคนด้วยแล้วก็ มันเป็นบทสรุปของละครดวงใจเทวพรหมแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเอาใจช่วยพวกเรามาดูกันเยอะๆแล้วก็มาติมาชมได้ครับผมพวกเราก็จะนำทุกคำติชมทุกอย่างเนี่ยไปปรับปรุงแล้วก็ไปพัฒนาต่อไป
อืม
ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการดูละครของพวกเราสองคนครับ
เออ
ค่ะก็ฝากละครพรชีวันด้วยค่ะ ก็ระหว่างที่ดูพรชีวันไปก็อยากให้ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลยมาโล่งๆแล้วก็มาเขาเรียกว่าดื่มด่ำความสุขความน่ารักของตัวละครแต่ละตัววิวบรรยากาศต่างๆ
ครับ
ไปกับพวกเราพรชีวันนะคะแล้วก็
อืม
เชื่อว่าคนดูนอกจากได้ความสุขแล้วได้ความอบอุ่นจากพวกเราแล้ว
ครับ
แล้วก็จะเหมือนได้ไปเที่ยวกับพวกเราด้วยในทุกตัวละครเลยค่ะ
แล้วก็ขอฝากงาน
อืม
fansign ด้วยได้ไหม
อ่า
อ๋อค่ะ
ครับผมเร็วๆนี้เราก็จะมีงาน fansign ของพรชีวันนะครับก็ ใครที่มีโอกาสได้มาหาพวกเราเราก็จะแบบว่าเซ็น fansign แล้วก็มีไลฟ์ให้ทุกคนได้ดูด้วยก็ใครที่ตั้งตารอเนี่ยก็ใกล้ถึงวันแล้วนะครับวันไหนนะฮะ
วันที่สองสิงหาคมค่ะ
ครับผมก็ฝากด้วยครับ
อ่า อีกเรื่องหนึ่งเกือบลืมไปเลยเดี๋ยวจะมีแบบเป็น fan con ด้วยใช่ไหมรวมทุกคน
เป็น fan con มีด้วยครับ ก็ประมาณเดือนสิงหาครับวันที่ยี่สิบห้าสิงหา
อืม อืมเราเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะ
เตรียมตัวขออุบไว้ก่อนนะแต่อยากจะบอกว่าทุกคนจะได้เห็นแบบว่า น้องๆนักแสดงทุกคนในชุดดวงใจเทวพรหมเนี่ยในแบบว่าในอีกมุมมองหนึ่งที่ไม่เคยเห็นอีกบทบาทหนึ่งที่ไม่เคยเห็นดีกว่า
จะมาในแบบ character แบบคุณสรุตกับพรชีวันหรือว่าจะมาแบบใหม่แบบสับ
โอ้โหต้องบอกว่าฉีก
ฉีกขนาดไหน
เพราะว่าปกติสมมุตินะฮะเราเห็นพีพีอย่างเงี้ย ในลุคน่ารักน่ารักแบบเนี้ย วันงานแฟนคอนพีจะมาแบบว่าใน fierce มาก
ต้องไปรอดูค่ะ
ใน fierce ทำหน้ายังไง
อย่า เอาไปโยนให้หนูอะ
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวพี่ก้าวเขาจะโชว์ step dance นะได้ข่าวมา
ใช่เพราะว่าพี่ก้าว
ใช่ผมเป็น main dance
เป็น main dance
เป็น main dance หรอในห้าคน
ใช่
เป็น dance ฮิปฮอปด้วยค่ะ
งั้นก็ เออ งั้นเขาต้องโชว์เต้นปะ dance เออ
ใช่ใช่เป็นแบบ dance ฮิปฮอปมี choreograph บ้างเล็กน้อย
เขาแรปด้วยป่ะน้องแรปปะ
แรปด้วยค่ะ คิดคิดว่านะคะเท่าเท่าที่คุย
อ๋อ
เออ
คุยกันไว้
ครับ
เออแรปเปอร์ทำท่าไงกัน
อ่า
ไม่ติดแกรมแล้ว
ก็ส่งมา
อ่าสุดท้ายให้แฟนๆเป็นกำลังใจเนอะอ่า
ครับผม อะไรนะฮะ
อ่ะให้อ้อนหน่อยให้อ้อนให้พรชีวันอ้อนดีกว่า
อ่ะให้หนูอ้อนใช่ไหม
อ้อนแบบ character แบบพรชีวันหน่อยว่า
โอ้ย
มารอดูตอนแรกวันที่
ค่ะก็ฝากชีวันฝากละครพรชีวันด้วยนะคะ อยากจะให้ทุกคนมารอดูทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ ทางช่องสามเวลาสองทุ่มยี่สิบหรือบางวันก็อาจจะมีเอ่อเลื่อนเวลาบ้างเล็กน้อยก็คือเป็นหลังข่าวค่ะ หลังข่าวค่ำก็มาเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนในพรชีวันด้วยนะคะ
ครับผม
อ่าออกอากาศวันแรกวันที่
ออกอากาศวันแรกวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมค่ะ
ครับ
ฝากด้วยนะคะ
อ่า ค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ๆขอบคุณมาก
ค่ะ
Welcome to Star Society.